โยมตอนนี้ที่เวียงป่าเป้ายังมีฝนตกหนักเมื่อสักครู่ผ่านมาตรงที่จุดที่น้ำท่วม ก่อนจะถึงอำเภอเวียงป่าเป้ามีฝนตกหนักมาก ตอนนี้ผ่านจากจุดนั้นมาก็ฝนก็ ซาเม็ดลงแล้วแต่ว่ายังตกอยู่ ดูไปตามยอดดอยยอดเขาแถวขุนแจอุทยานแห่งชาติขุนแจ ซึ่งเป็นจุดที่ แม่น้ำแม่ลาวไหลผ่านมาตรงนั้น ก็ยังมีฝนตกอยู่เป็นระยะระยะญาติโยม ตอนนี้ ยังอยู่ในเขตของอำเภอเวียงป่าเป้าอยู่ ก็แสดงว่าต้องระมัดระวังอยู่เช่นเดียวกันเนาะพี่น้องชาวเวียงป่าเป้าทั้งหลาย ญาติโยมที่ ติดตามคลื่นสีขาว จะร่วมด้วยช่วยกันนะกับพี่น้องที่เวียงป่าเป้าบ้านดงหลายคาบ ก็มาช่วยกันได้นะอาตมายินดีเป็นสะพานบุญให้หรือว่าจะผ่านมาทางหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็ได้ ซึ่งส่วนหนึ่งตอนนี้ก็ดูแลเรื่องน้ำแล้วก็อาหาร สำหรับไป ช่วยเหลือ ญาติโยมที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำที่น้ำยังท่วมขังอยู่ในบ้านเรือน บางหลังนี่ก็ยังสูงประมาณ 70-80 เซน ตอนนี้ทางหน่วยงานก็มีทาง เทศบาลแล้วก็ชมรมน้อยหนาน อำเภอเวียงป่าเป้าและสภาวัฒนธรรม ของอำเภอเวียงป่าเป้าได้ไปช่วยกันญาติโยม ไปในเรื่องของช่วยกัน จัดการเรื่องน้ำแล้วก็อาหารการกินเครื่องดื่มไปมอบให้กับผู้ประสบภัยตอนนี้ ฝากญาติโยมทั้งหลายด้วยนะผ่านมาช่วยเหลือกันเนาะ เจริญพร ผ่านจากจุดที่ฝนตกมาญาติโยมเมื่อกี้ที่เลยที่ว่าการอำเภอเวียงป่าเป้ามา จนถึงตอนนี้เลยบ้านสันทรายมานิดนึง ก็จะมีจุดที่เราพอจะมองเห็นเมฆฟ้าข้างบนทางทิศตะวันออกทางสายนั้นก็คือ แถวขุนน้ำ วังแก้ววังเหนือเนาะที่ตอนนี้ที่วังเหนือก็ ยังมีภาวะของฝนตกเช่นเดียวกันก็น่าห่วงน่าเป็นห่วงพี่น้องทางวังเหนือ ซึ่งก็คงจะถ้าฝนตกวันนี้ถ้ามองสภาพ เมฆที่มีอยู่บนฟ้าที่หนามากทีเดียวก็คงจะ ทั้งคืนของคืนนี้ ก็ขอให้พี่น้อง ทางลำปางเนาะโดยเฉพาะเขตพื้นที่อำเภอวังเหนือซึ่งมี จุดที่มีน้ำท่วมอยู่แล้ว ก็ขอให้ระมัดระวังเพิ่มเติมอีกตอนนี้ดูแล้วก็น่าจะเป็นปัญหาแถววังเหนือแล้วก็แถวพี่น้องทางพะเยา ส่วนเวียงป่าเป้าของเรา ที่เราเห็นเมฆตรงนี้เป็นทิศตะวันออกไม่ใช่ทางฝั่งของอุทยานแห่งชาติขุนแจ แต่ก็คาดว่าทางอุทยานแห่งชาติขุนแจตอนนี้ก็ยังมีเมฆครึ้มอยู่เหมือนกัน ก็น่ากลัวว่าจะมีฝน ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายที่ติดตามที่ฟังจากรายการตรงนี้ให้ดูแลตัวเองดูแล ข้าวของต่างๆก็ยังต้องระมัดระวังอย่าเพิ่งเก็บลงอย่าเพิ่ง ทำอะไรตอนนี้ น้ำอาจจะเติมมาอีกก็ได้เนาะก็ขอให้ระมัดระวังช่วยเหลือกันดูแล ซึ่งกันและกันตรวจสอบดูระดับน้ำด้วยระดับน้ำอาจจะเพิ่มขึ้นมาในค่ำคืนของวันนี้อีก ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังแจ้งมาว่าฝนยังมีจะตกอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 28 ญาติโยมก็ต้องระวังกันไว้นะ วันนี้ได้มาเยี่ยมได้มาให้กำลังใจ พี่น้องชาวอำเภอเวียงป่าเป้า ก็หวังว่าสถานการณ์ตอนนี้จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ยังไงก็ตามขอให้อยู่ในความระมัดระวังอย่าเพิ่งประมาทตอนนี้ยังมีเมฆฝน ปกคลุมอย่างหนาแน่นแถวบริเวณอำเภอเวียงป่าเป้าของเรา ที่ถ่ายทำอยู่ตรงนี้อยู่ที่แถวหน้าวิทยาลัยเทคนิคของอำเภอเวียงป่าเป้าญาติโยม ตรงนี้ก็มีอะไรกังหัน กังหัน ไม้ทำมือโอ้สวยงามมาก กังหันที่ดูแล้วดูเป็นศิลปะของทางเหนือของเราญาติโยม เข้าท่าดีเข้าท่าดีเนาะ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายอยู่ในความระมัดระวังเนอะพี่น้องวังเหนือของเฮา ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนขอให้ระมัดระวังเรื่องอุทกภัยที่ยัง ไม่ผ่านพ้นไป ก็ขอให้ทุกคนอยู่ในความระมัดระวังและก็ขอให้ทุกคน ปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนเทอญ